ทำไรเพื่อน
เอ้ย ไอ้ฝารถนี่มันเอามาเป็นโล่ป้องกันได้ไหม
อ่าไม่รู้ว่ะไม่เคยลองอ่ะ
มึงลองเอาปืนยิงดิ
ไม่มีต้องไปหาปืนกันดิ
อุ้ย
ไอ้เหี้ยกูกูแบกฝา
ฝากจะ โอ๊ยฉี่หรือเปล่าฝากราดน้ำที แม่เขาหิวน้ำน้ำหมดนั่นน่ะ
เอ้ยมึงลองต่อยไปดิมันกันได้ไหมวะ
ฮะ ต่อยเหรอ
ลองต่อยมัน เอ้ย โอ้ยเหี้ยเข้าหน้าเต็มเต็มเลยสัตว์ โอ้ย กันไม่ได้เออ
ไป
ก็หมัดกันไม่ได้กระสุนก็ไม่เหลือไอ้เหี้ยดีนะไม่ยิงก่อน
ก็อีอ่ะ
จีจีอ่ะ easy ไอ้สัตว์
แหลกไหม
นี่แหละ
ลื่นดีลื่นดีใช่ไหม
ลื่นปึ๊ด เออ ไอเทพเนี่ยเวลามึงจะเข้าออกเนี่ยทุกครั้งเนี่ยต้องเคาะประตูก่อนเนี่ยป๊อกป๊อกป๊อก ไอ้เหี้ย นะมารยาทผู้ดี ไอ้สัตว์ ใช่ไหม สมมติเราจะเข้าในบ้านแล้วก็เคาะป๊อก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 มีคนอยู่ไหมครับอย่างเงี้ย เอ้ยมีหมวกว่ะ เอาวะเอาแกง
เรื่องนี้
ไม่เอาอะ ใส่หมวกอ่ะได้ได้
ที่มีมีหมวก
ตัน
กี่ตัววะ
เยอะ
ไอ้ที่โดนกู
โอ้ย มาอีกแล้วไอ้สัตว์ขึ้นบนรถเลย โอ้โหเฮียโดนกู
กูว่าไม่ใช้ดีกว่านะไอ้เหี้ย มึงเห็นด้วยไหม
เออแล้วแต่
ไอ้เหี้ยใช้แล้วแม่งโดนพูดเดียวกันเอง
ได้แต่ เปิดให้ เปิดให้ หัวมากนะ ไปกันเลยเออ ใครจะลงโทษพวกมึงใหญ่นะ ปวดหัวโยน เดี๋ยวพระจะลงโทษพวกมึงใหญ่หนัก ทำไมพ่อยังไม่ตายเหรอพูดว่าอะไร ฮะ
เอ้ยหมวกแดงว่ะ เข้าเข้ามันช่างเข้ากันเสร็จนี่อะไรเทพ รู้จักคำว่าจะถูกจะแพงขอแดงไว้ก่อนไหม
ยังไง
ได้เลือดได้เพื่อน เสียงมาจากตรงไหนวะ อ๋อเหี้ยอยู่ข้างบน
เล่าเหอะกูอยากรู้ละอีห่ากูจะได้รู้สักที
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปหาเพื่อนแป๊บนึงนะ เอ่อ
เอาหลุดวันนี้ล็อกซาเป็นเหี้ยอะไรกับกูเนี่ยมึงเป็นเหี้ยอะไรกับกูล็อกซามึงพูด
ไอ้เหี้ยหลายตัว
เอาวะเอาวะเอาวะมันนักสู้จริงๆเลยเว้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยจะรอดได้นานแค่ไหนไอ้สัตว์เลือดกำลังจะหมดตัวเชี่ยมึงดูเลยวะมึงควรที่จะแบบว่าเฮ้ยเจอมีดไอ้เหี้ยโดนกู
อาหารอาหารเก็บเก็บ
มีอาหารด้วย
เออไอ้เหี้ยมึงเป๋แล้วนะ
เป๋เด้ปูนใจมันสู้นี่หว่าเชื่อหาแหล่งน้ำเหรอมา ยังไงยังไงข้างหน้ายังไง
ไอสัตว์
เป็นไงไรดำสองลุมหนึ่งมึงยังไม่ชนะกูเลย
แมวแมว
ว่าไง
แจ็คแจ็คสนป่ะแจ็คน้ำผึ้ง
ฮะ
แจ็คน้ำผึ้งแจ็คน้ำผึ้ง
แจ็คน้ำผึ้ง เท่าไหร่
ราคาเดิมราคาเดิม
พันหนึ่ง
เออพันก็ได้
พันก็ได้คืออะไรวะขวดใหญ่เหรอ
พันก็ กดกดลิตรกดลิตร
ฮะ
กดลิตรกดลิตรกดลิตรเออ
ขวดลิตร ขวดลิตรก็สนใจอยู่นะแต่ตังค์ยังไม่ค่อยมีอ่ะคุณพี่
กูตามใจกูยังไงก็ได้
สนใจแต่ตังค์ยังไม่ค่อย
ของมันไม่ได้มีตลอดนะกูแค่ถามก่อนว่าเอา
นี่ นี่กูตามใจแต่ของไม่ได้มีตลอดนะบิ้วบิ้วกูด้วย <laughs> บิ้วกูด้วย เหมือนแบบว่าแม่ค้าของเถื่อน
ไม่ส่วนมากมันมามันมาแต่สีดำไง
โอ้ไม่เป็นไรหรอกน้องแต่ก็ของก็ไม่ได้มีตลอดนะเฮีย ใช่เลย
ไอ้นั่นอ่ะไอ้นั่นอ่ะใช่เลยไอ้ไวท์แรบบิทอ่ะใช่เลยของแท้
แพ็คลิตรน้ำผึ้งเหรอ
ไอ้เทพ เลือดจะหมดตัวว่ะต้องทำไงดีวะ
อะไรอยู่วะ เพื่อจะหมดตัวต้องกินข้าวกินน้ำอ่ะ
เลือดจะหมดตัว ไม่ไม่ไม่กูว่านะเราควรจะหาเลือดสำรองเว้ย เฮ้ยเหี้ยมันมาแล้ว ไอ้เหี้ยหมวกมันเท่ดีว่ะ
แต่แท้แน่นอนนะพี่นะ
ฮะ
แท้แน่นอนเลยฮะ
แท้แท้แท้ไม่ปลอม
พร้อมแน่นอน
ไอ้เหี้ยทำไมสภารับใจอะ
และและและอย่าลืมอย่าลืมบอกกูด้วยนะกูก็ยังไม่ได้ลองเหมือนกันว่าไอ้น้ำผึ้งมันอร่อยไหม
พร้อมแท้ๆใช่ไหม
ลองแต่สีดำ
ปลอมแท้ๆถ้าอยากรู้อ่ะต้องต้องซื้อขวด
ปลอมแท้
มาขวดหนึ่งเว้ย แล้วก็อันเนี้ยแล้วชิมดูเว้ยจริง ต้องเปิดเปิดเทียบเลย
ปลอมแท้ๆใช่ปะ
ปลอมแท้ๆไอ้สัตว์ราคาเร้าใจเกินไอ้เหี้ย
เออ
ราคามันเล้าตรงไหนวะ
เฮ้ยขวดลิตรนะเว้ยพี่
เออ
ขวด ขวดลิตรพันหนึ่งราคามันไม่เร้าใจเหรอ
ปกติกูขายหน้าร้านพันหนึ่งร้อย
เออ
เอากำไรที่อะไรกับเพื่อนนี่ครับ กูสั่งมาสองขวดแล้ว งบไม่ค่อยมีเหมือนกัน
แม่งราคาเร้าใจเลย ราคาเร้าใจอยู่ขวดลิตรนะเว้ย
เออ
ก็ไอ้ขวดนั้นนะพี่ไม่น่าทำแตกเลยยังไม่ได้ชิมเลยไอ้เหี้ย
ก็กูบอกไม่ใช่ไอ้ขวดนั้นนะกูกินบ่อยแล้วไอ้สีดำอ่ะ สีดำมันก็ปกติ
แหม ปล่อยโถเวลาชวนกินกับเพื่อนไม่จิบเลยสักคำ แต่ก็ดีแล้วแหละ
ไม่กินไงกูกูเป็นคนไม่กินเหล้าไงกูกินมันต้องมีเหตุผลมันต้องเข้าสังคมเข้าใจป่ะ
มอไซค์ เออดีแล้วแหละแต่ว่าพี่ขี่มอไซค์แล้วก็ขี่เร็วด้วยพาลูกมาด้วยอย่าไปกินเลยดีนะ
ไม่กินเพราะเรื่องงานบางทีอ่ะ
เดี๋ยวมานะแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวมา
เฮ้ยไปไหน
ฮะ
มึงจะไปไหนมึง
ไม่ได้ไปไหนก็วิ่งไปตามมึงนี่แหละแต่กูย้ายไปอีก Discord หนึ่งแป๊บนึง
เออเออ
เชี่ยกูหิวว่ะ
เอ้ยมีเป๊ปซี่อยู่ตรงนี้โคล่าเอาปะ
เอาดิ
เออมึงเอาไปเลย
ไม่กูหิว
ก็มึงบอกมึงหิว เอามึงไม่เอากูเอานะ
ไอ้เหี้ยอยู่ในตำรวจก็เป็นคนดี เออวันนั้นไปกินเบียร์สองขวดไปยังไม่จ่ายเลย บอกราคามาบอกเลขด้วย
ไอ้เหี้ยมานั่งหานะมันหกร้อยสี่สิบอ่ะลองหารสิบสองอะ
ป้าหกร้อยสี่สิบหารสิบสองนี่ขวดเท่าไหร่ ป้ากำลังตกปลาอยู่
เฮ้ย จานกิฟตกปลาว่ะ
แมวดิแมวกำลังตกปลาอยู่แมวให้คิดหน่อย
อ๋อตกปลา ไอ้เหี้ยตกใจจานกิฟบอกมึงบอกจานกิฟตกปลาก็เหี้ยตกใจจะดุ้งเลย
ว่าให้กิฟคิดเลขให้หน่อยแมวตกปลาอยู่
เฮ้ยเทพกูเจอของดีเทพเพื่อน
อะไรวะ
อันนี้ไง เฮ้ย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 เทพไอ้เหี้ยมึงทำอย่างนี้ไม่ได้ เหี้ยมึงต่อยทำไมมึงต่อยหนักได้วะต่อยหนักกว่าอะไรวะ
กดชิป กดชิปแล้วก็คลิกอ่ะ เออ
เออ อันนี้คืออะไรเอาไว้ทำอะไร
มันเป็นไฟไฟสปอตไลท์
ไอ้เหี้ยแต่ดูแข็งแรงมากเลยนะ กูเอาเนี้ยแหละเป็น ท่าไม้ตายกูแน่
ไม่ เก็บไม่ได้วะมันมีแต่ ให้แบบเอากลับ
เหี้ยถ้ากู
ฝนตก
กูตีด้วยอันนี้นี่ครั้งเดียวจะตายเลยไหมวะ ทำไมแกะไม่ได้วะ
หนูคุ
เฮ้ยกูจะกินนะทำไมกินไม่ได้วะ
ไหน
นี่
ไอสัตว์
โอ้ยโทษโทษโทษ
กดคลิกทีนึง คลิกทีเดียว
อ๋อเหี้ย
หรอ
ว่า
เข้ามายัง
เข้าแล้ว
ก็ตัวผีอ่ะ ก็ตัวผีอ่ะมันเป็นปาร์ตี้อ่ะฮะใส่ปาร์ตี้ไว้อ่ะ
เออแล้ว
แล้วก็แอดอ่ะ
แอดแอดจะได้อะ
ก็แอดอ่ะก็ตัวผีแล้วก็กดจีจือแล้วก็แอดนะ
แอดไขอะไรมัน
แอดทั้งสองเลยแอดทั้งสองเลย
จะไปโหด ออกเลยอ่ะ แอดแล้ว
ชินยูแนนี่ตอนนี้ โหเชี่ยยังไกลเลย
ทำไมอ่ะ
ก็ตัวเอ็มได้นะพอแมป
อืม แล้วมึง
ถ้ามากมากก็ตัวที ลบมากก็ตัววาย
ทำไมกูบ่หันเปื่อนในแมปอ่ะ
บอบอกินกับพอ มันในแมปมันบ่มี
อืม
เข้าใจปะ แต่ว่ามันหัน
ในแมปบ่มี
เออมันหันขึ้นบนหน้าจอเห็นปะ
อืม
สีเขียวๆอ่ะ
แต่ในแมปบ่มี
เออ
อ่ะ
เซิร์ฟเซิร์ฟ กระตุกก่อนลื่นก่อน
มัน บอกบอกกระตุกอะ แล้วไงฮะเข้ามาเทศอะไร
ลองเทสทดสอบลองทดสอบเล่นทองไง
ก็เนี่ยก็เล่นก็เล่นปกติอะทำไมอ่ะ
อยากรู้ว่า ต้องเพิ่มเพิ่มอย่างก็มอดเพิ่มมอดอย่างก็
ผมมอดอะไรอย่างอ่ะเพิ่มนี้เพิ่มนี่กะ
ฮะ
ของกะ เพิ่มของกะ
อย่างเช่น
อ๋อกับปืนไงชุดไง ของสร้างบ้านไง ของเลดบ้านไง
ของสร้างบ้านเหรอ อืม
อาวุธ ปืน ทุกอย่าง
เอาแนวแดเนี่ยเอาแนว พี วี พี เลยเหรอ
อืม
เอาแบบเซิร์ฟนั่นก่อนหรือว่าจะได้
อืม
เอาแบบบ่ต้องโขงลับไว้อะ
แบบเซิร์ฟมัน โกงครับจ้า นี่โกงจ้า
ฮะ
นี่ไปโกงจะได้
ก็คือแบบว่ามันยิงยิงแฮงลับอย่างนี้นะ เอาแบบ พี วี พี อะ อืม
อืม
ถ้าจะอันก็ต้องเอา extension เดี๋ยวมาเดี๋ยวครับอย่าได้ดีถอดกันแป๊บนึง ถามเพื่อนฮะครับ เหรอ
กูโดนมึงต่อยอะเป๋เลยไอ้เหี้ย
เอาเหรอ
ไอ้เหี้ยไฟสปอตไลท์นี่มันน่าจะ damage เยอะหน่อยนะ
อืม